ครับ เขาก็เลยสูบ
พญานาค
ลงไปจับเลยวิ่งลงไป
ตอนนี้จุดไหนครับ
อันนี้ตอนนี้เป็นจุด ของทางบ้านสันกำแพงครับ
ครับ
ที่เทศบาลบ้านเรามันขอไว้ครับไว้เป็น แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของสันกำแพงนะครับ
อ๋อแต่เหมือนเป็นขวาบุญ
เพราะ แต่เหมือนเป็นขวาบุญครับเดี๋ยวนี้มีการพัฒนาเป็น
ครับ
แหล่งท่องเที่ยว อย่าง
จุดชมวิวเนาะ
จุดชมวิว
ครับ
เพราะแหมน้อยมันจะมีน้ำแม่น้ำที่กว้าง
อืม
อาจจะมีการแข่งเรือแข่งอย่างก็ได้เป็นสถานนี่เป็นสถานที่เปิดพิธีก็ได้เนาะครับเนาะสถานที่เปิดพิธีอย่างแข่งขันอย่างกัน
อ่าฮะ อ่า ครับ
ครับ
แล้วส่วน ด้านหลังเพิกนี่ก็จะเริ่มเป็น
ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นของเขตห้ามล่าเลยครับ
ของเคห้ามล่า
ตอนด้านหลัง ของ ที่จัดนี่เป็นของเขตห้ามล่าหมดเลยครับ
ก็คือตั้งแต่หลังน้ำนี่ไป
หลังหน้ามีไปครับเป็นของเขต
อ๋อ อันนี้ก็เป็นปลาไข่
รอบ
เป็นย่อมๆอยู่เนาะ
ครับปลาไข่น้อย แต่ก่อนนี่เป็นปลาบัวประเดี๋ยวนี้เป็นปลากกให้แล้วครับ
ครับบัวยังมันขึ้นได้เด้อ
โอ้ยมาเกินแต่เดี๋ยวร้อยแหมน้อยก็จะเป็น
อ่า
ปลาบัวพันไร่อย่างที่เพิ่นว่านะครับ
ครับ อืม
เป็นปลาบัวครับ
โอ้ ตอนนี้ก็ยังมีการขุดย่ำแล้วเลยเนาะ
ตอนนี้ก็เป็น ครับเป็นการขุดรอบหนอง
ครับ โอเคครับ
ครับ
อันนี้วัดสันกำแพงนะครับนี่ ก็ ตรงจุดนี้ก็เป็นแห่งจุดหนึ่งนะครับที่อันจะมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดชมวิวซึ่งดูลักษณะแล้วก็น่าจะมีวิวสวยงามอยู่ครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นอัน ปลาไข่ ที่เป็นย่อมๆแล้วก็จะมีบึงบัวอยู่นะฮะแล้วก็จะน่าจะมีพื้นที่ของบึงบัวค่อนข้างกว้างด้วยนะครับ เมื่อกี้ได้ข้อมูลอย่างไรครับเนี่ย
ชาวบ้าน นี่หมู่เดียวกันนะที่รู้จักกันนะ
แหละ
เพิ่นรับจ้างสูบน้ำวันละ500สูบออกทั้งหมด
นี่นะ
เพื่อจะให้ ขุดได้ประเดี๋ยวน้ำมันนักคุมได้
อืมอ่า อ่า
เพิ่นจ้างชาวบ้านมาสูบน้ำ
อ่า
ก็ กลายเป็นรายได้อย่างหนึ่งของชาวบ้านเหมือนกัน
อ๋ออันนี้คือ
ที่ช่วยกันดูดน้ำนะ
วันละ500
วันละ500
นี่สูบทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะ
บ่หูฟันนะเอาจนน้ำแห้งอ่ะ
เออ
ได้กี่วันก็แล้วแต่
เออ อ๋อ นี่ฮะ อ๋อถึงจุดนี้ยังไม่ได้ขุดเตี้ยเนาะสังเกตจาก ยังมีต้นหญ้าอยู่ก็แสดงว่ายังไม่ได้ขุดเพียงแต่ว่าน้ำมันท่วมครับ น้ำมันท่วมอยู่ก็เลย
ต้องจ้างชาวบ้าน
ต้องจ้างชาวบ้านสูบน้ำออก นี่ฮะ วันละ500
วันละ500ชาวบ้านเอารถมาอย่างเดียวน้ำมันก็หื้อหมด
ก็ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงรายได้พิเศษครับใครมีอุปกรณ์อย่างที่ ทำมาหากินได้ในเรื่องการสูบน้ำกัน
ถ้ามีต่อหน้ากันไงมีติดต่อมาเลย
กันรับไปก่อนนะฮะ เพราะถ้าขุดยิ่งจ้าตะได้ก็ยิ่งเสียหายนักเท่านั้นเนาะเพราะว่าน้ำก็จะเน่าเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแหมจุดหนึ่ง อยู่
นะจากฝั่งนี้ไปจากนี่ไปนะ
สันกำแพง
คนจะหมู่ที่มาขุดหนองนะแต่ต้องเข้าไป100 เมตร ตามโครงการเนาะเพราะว่าที่ตรงนี้นะรู้สึกว่าจะเป็นของกรมชล
แล้วก็จะ เข้าไปนี่เคของเคท่าลาก็ไปสุดปุ่นเนาะสังสลีที่เฮาก็ไปแวะเมื่อกี้
ติดต้นไผ่ไหนไปนะ
ต้นงิ้วต้นสูงนี่ก็คือต้นที่อยู่หัวมุมของสระหลวงที่เฮาไปดูเมื่อกี้นะครับนี่บริเวณนี้จะเป็นบึงบัวทั้งหมด โอเคครับผม อ่ะ ก็ในเรื่องของการปาทีมงานทัวร์เขาก็ เอาตัวอีกก่อนนะครับเนาะเพราะว่า มี แม่ยิงมาตัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอากลุ่ม ทีมงานที่เป็นแม่ยิงเข้าไปลุย ปลาไข่ก็คงจะเบาไหวนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเอาเฉพาะรอบนอกก่อนเป็นจุดสำคัญสำคัญตีเขาจะต้องทำความรู้จักก่อนนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวจะได้ถ้าจะมีการทำงานอัปเดตจะได้แหมผมจะอัปเดต ท่านผู้ชมโดยเฉพาะชาวแม่ใจได้พอแหมกำว่าทีมงานของเขา จะมีการทำงานในขั้นตอนต่อไปแหมจะได้พ่องนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอ้ ซ่อนอย่างครับนี่
เอาไปดักปลาหน่อย
ดักปลา ไหนบักกอกโค้ง ฮะ ของใครขึ้นมา
นี่วางบนโต๊ะ
ของใครอ่ะ
วางบนโต๊ะไม่รู้ของพี่เขาหรือเปล่า
ฮะ วางอยู่บนโต๊ะอู้หากินยาก
นี่
ฮะ บอกก็โค้ง มีผมก็
มะกอก
ฮะ
เขาก็มาให้เหมือนกัน
เหรอครับ
กินเลยกินได้เลย
ขอบคุณครับ นี่
ไม่ได้มีแต่มี
แล้วก็ต้นมัน
บะกอโค้งนะครับบ่ได้กินเมินแล้วนะฮะอันนี้เป็นผลไม้พื้นเมืองเหมือนกันนะผลไม้ป่าเหมือนกันนะครับ บะกอโค้งนี่ลักษณะ หูจักก่อนเนาะ
แก้มลิง
นี่ สุดยอดครับ
ครับ ชุมชนจะทำเอง
ก็ประมาณนั้น
หรือว่ามีร่วมด้วย
ผมลูกเหมานี่แหละ
ครับ
ทำอย่างวะ
ที่ว่าคุด300 ไร่แก้มลิง300 ไร่
อ๋อ
ชนทำมา
ครับ
มางามเลย มา ทำบ้าง
ครับ โคงชื่อเดียว แต่ผมหันมีเยอะเนาะ
ตอนนี้เราได้มะกอกโคงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้หาทานยากมากครับ น่าจะเอาไปทำน้ำหมักได้ ถ้าใครมีติดต่อมาด้วยนะฮะรับซื้อครับผม สวัสดีครับ เนี่ยอย่างกันอยู่เนี่ย <laughs> เก็บเม็ดมะขามป้อมตันด้วยลุบลับลุบลับอ่ะ เล่นมะขามคั่วกันเลย <laughs> จะได้ไหมครับอยู่ให้หมดนะครับเนี่ย ม่วนอยู่แน่ โอเค ผมปิดค่ายนี้ละคลิปนี้สวัสดีครับ
เอามากัดดีกว่า
<laughs>